สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกทุกท่านสวัสดีท่านติดตามกับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์ แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะนะครับผมมือนี้มาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมกับสินค้ามือ หนึ่ง และมือสองเนาะนะครับผมมีสินค้า มือนี้หลังจากผมว่างงานนะครับผมมีสินค้าเขานะครับผม หลังจากงานว่างงานจากบุญบั้งไฟนะครับผมมีสินค้าเข้าเล็กน้อยๆนะครับผมแต่ว่าสินค้าสภาพดีทุกตัวนะครับผม จะเป็นตู้นะครับผมตู้ ที ดี หนึ่ง นะครับผม ที ดี หนึ่ง สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมิกเซอร์นะครับ power นิดหน่อยแล้วก็แหลมนะครับผมอ่ะดอกนะครับผมมีบ้างนะครับผมอ่ะ มานะครับผมเอานี่ก่อนเลยนะครับผมขอบคุณไปยังลูกค้าไม่ลูกค้าเก่านะครับผมขอบคุณมากมายนะครับช่องทางในการติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับสินค้าไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม โอนส่งนะครับผมอ่ะสินค้าตัวไหนนะครับผม อ่าถ้าว่าถูกใจต้องขอโทษขออภัยนำนะครับผมสินค้าตัวใดแพงเข้ากับพานก่อนนะครับสินใดตัวใดถือเข้าจังจับเอานะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ไฟบาร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าประเด็นเลยนะครับเป็นเป็นประเด็นเลยนะครับผมว่าผมใช้ตัวนี้จริงไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม อ่านะครับผม อ่ะถือกล่องนะครับผม อ่ะขอบคุณไปยังอาจารย์ทุกทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากมายเลยนะครับผมสวัสดีไปยังลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าด้วยนะครับผมอ่ะ เอาเป็นดอกกว้างกันแล้วกันนะครับผม อ่ะนะครับเอาเป็นดอกกว้างกันแล้วกันเนาะ อันนี้ดอกสิบแปดนิ้วนะครับผม โอ บี นะครับผมสี่แปดศูนย์แปดนะครับแปดร้อยวัตต์นะครับผมแปดร้อยวัตต์นะครับผมดอก โอ้สวยนะครับผมอ่ะนะครับผมพลิกหนายเบิ้งเลยนะครับผม ดอกนะครับดูนะครับผมอ่ะ เห็นป่ะครับ ดอก เบื้องดอกนั้นนะครับอ่ะสวยๆเลยนะครับผม สวยมากนะครับผมผมรับประกันเลยว่าสวยมากนะครับดอก หายากนะครับผม สิบแปดนิ้วแปดร้อยวัตต์อบอ้อมนะครับผมอ่ะ เอาไป เอาตั้งไว้ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมดอกละ หนึ่งพัน บาทเนาะนะครับผม ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับสวยมากนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับสวยๆนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเลยเดิมๆนะครับผมเดิมๆใช้งานน้อยนะครับผม ไม่ใช่สินค้า โชว์หน้าร้านนี่แหละนะครับผมอ่ะดอกละ หนึ่งพัน บาทเนาะค่าส่งกะเดี๋ยวคิดตามพื้นที่เนาะอ่ะ อีกหนึ่งตัวนะครับผมดอก ไอ ดี นะครับผมหรือว่า ไอ ดี ไอ บ้านะครับผมมาพันสองร้อยวัตต์ที่หกโอห์มนะครับผม แม่เหล็กสองก้อนนะครับผมหนักนะครับผมนี่ แม่เหล็กสองก้อนนะครับนี่ผู้ใดสายหัวสายนั่นนะครับผมสวยนะครับผม สวยทุกตัวนะครับผมบอกเลย นะครับผมอ่ะ หันยืนไล่คุณครับลองมือ สวยทุกตัวนะครับผมเดิมๆนะครับผมใช้งานน้อยนะครับ สวยทุกตัวเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผมเดิมๆเลย สวยทุกตัวสวยทุกตัวนะครับผมอ่ะ เอาดีดอกละสองพัน สองพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขายเป็นคู่เนาะนะครับผมขอขายเป็นคู่กันแล้วกันนะครับผมดอกละสองพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับขายเป็นคู่เดิมๆแม่เหล็กสองก้อนนะครับผม นะครับผม บางคนถามผมมาว่าดอกลำโพงเฮานี่มันถึงแปดโอห์มบ่นะครับผม ผมจะบอกให้ฟังนะครับผมดอก มือหนึ่งถอดออกจากกล่องเลยผมวัดได้ประมาณหกโอห์มถึงเจ็ดโอห์มนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผม โอห์มโอห์มดอกนะครับผมมา อ่ะอันนี้อีกหนึ่งดอกนะครับเดิมๆเหมือนกันนะครับผม หนึ่งดอกเหมือนกันนะครับอ่าสิบแปดนิ้ว โอ บี สี่แปดศูนย์แปดนะครับ แปดร้อยวัตต์นะครับสิบแปดนิ้วเนาะนี่เดิมเพื่อกัน นะครับผมดอกนี้ นานากะใกล้เคียงกับตัวนั้นนะครับผมเดิมๆเพื่อกันนะครับผมตัวนี้เอาไป ตัวนี้เอาไปเก้าร้อยนะครับผมเก้าร้อยบาทเนาะเดิมๆเลยนะครับผม ค่าส่งคิดตามจริงเนาะเดิมๆสวยสวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันนะครับผม อ่ะ อันนี้ดอกถ้ำนะครับหมวกหลุดนะ ดอกถ้ำหมวกหลุดนะครับผมมีหนึ่งดอกเนาะ ถ้ำ หมวกหลุดนะครับผมนี่ มีหนึ่งดอกเนาะไว้เดิมนะครับผมหมวกหลุดเดี๋ยวผมติดหมวกให้ นะครับไว้เดิมนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมดอกนี้เอาไปหนึ่งพัน หนึ่งพันอ่า โอ้มันสวยนะเป็นรุ่น เป็นรุ่นข้อหนาแล้วนะครับผมถ้ารุ่นแรกๆที่เป็นข้อ บางๆจังหน่อยนะครับผม เอาไปสักดอกละพันพันหาไปนะครับผมหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมดอกนี้นะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเนาะ นะครับผมเอา ที่เอาไป อ่ะมาพีเลยครับเอาคอร์สเลย วนไปเลย อ่ะ ครอสสามทางนะครับผม วาย ซี เอช นะครับผมอ่านถึงว่าบุนะครับผมอ่ะ สามทางนะครับผมเสียงดีนะครับผมกับไมโครเทคเนาะ นะครับผมกับไมโครเทคนะครับสามทางเนาะ เอาไปตัวละพันสาม พันสามร่วมส่งพันสองรับเอง นะครับผมอ่ะ พันสามรวมส่งราคานี่หายากนะครับผมบอกเลย เสียงดีทุกตัวนะครับผม อ่ะ ซี เอ แปด นะครับผมตัวนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมซ้ำมือหนึ่งนะครับผม ซ้ำมือหนึ่งนะครับแปดโอห์มสามร้อยวัตต์สี่โอห์มอยู่ที่ข้างละสี่ร้อยวัตต์นะครับผม ฮอตล็อกนะครับผมว่าผมบอกผิดนะครับขอโทษนะครับขอโทษที่ฮอตร็อกเนาะ ซี เอ แปด เนาะ นะครับผมมาด้านหลังนะครับผม ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับผม เดิมๆเลยนะครับผม สวยนะครับผม สวยมากสวยมากอ่ะเอาไปตัวนี้ตัวนี้ไป สองพันสองพันห้านะครับผมอ่ะสองพันห้าเนาะนะครับผม สวยๆเลย สองพันห้านะครับผม สวยๆตัวนี้มือหนึ่งอยู่สี่พันเก้านะครับมือหนึ่งอยู่สี่พันเก้านะครับ ถือว่าแพงอยู่นะ นะครับผม อ่ะอันนี้ครับพวกปลั๊กนะครับผม อ่าปลั๊ก ปลั๊กไฟโปรยูโรเทคนะครับผม โปรยูโรเทคเนาะนะครับผมตัวนี้เนาะ สวยๆเลยสติกเกอร์บ่ขาดนะครับผม สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับนี่เห็นป่ะ นะครับผม สติกเกอร์ไม่ขาดเนาะนี่นะครับผม งามเลยนะครับผมพี่แต่บ่มีกล่องนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมนี่ นะครับ ตัวหนังสือใหญ่ด้วยนะครับนี่ ชัดๆเลยนะครับผมอ่ะโอ้สภาพงามนะครับเอาไป พันสองร่วมสูงนะครับผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยรับเองนะครับผม นี่ครับคอสองทาง คอสองทางสวยๆเลยนะครับผมคอสองทางสองทาง คอสองทางตัวนี้เอาไปสัก เอาไปพันเดียวร่วมทรงไปเก้าร้อยรับเองนะครับผมอ่ะนะครับผม อ่ะ นะครับประมาณนี้เนาะ มาพี่ครับ มาพี่ก่อน อ่ะ อ่ะตัวนี้ดอกสิบสองนิ้วนะครับผมดอกสิบสองนิ้วเนาะ ดอกสิบสองนิ้วนะครับผมออกจากตู้ที่ดีหนึ่งแหละนะครับผมลูกค้ามาขายนะครับผมก็เลยแกะเอามาขายนะครับผมขายขายแยกนะครับขายแยก มีเดิมอยู่ สามนะครับเดิมอยู่สามดอกเนาะ ดอกเดิมๆเลยสวยๆเลยนะครับผมเดิมอยู่สามดอกนะครับผม อ่าดอกเดิมๆนี่เอาดอกละอ่า ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทมีสามดอกเนาะ อ่าดอกสอมเอาดอกละอ่า ดอกสอมใช้งานได้ปกตินะครับดังทุกดอกเลย ดอกสอมเอาไปสี่ร้อยบาทเนาะอ่ะ ประมาณนี้นะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับผม ออกจากตู้ที่ดีหนึ่งนะครับผม แกะออกไม่แยกขายนะครับผมสวยๆเลย ของนะครับสวยๆมากๆเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับผมเป็นไมโปร หนึ่งหนึ่งนะครับผมอ่าโปรยูโรเทคนะครับโปรหนึ่งหนึ่งเนาะ สแกนคืนได้นะครับเปลี่ยนคืนได้เนาะตัวนี้สวยมากนะครับพร้อมกล่องนะของชุดนี้ได้มากผมรับประกันเลยว่าสวยทุกตัวนะครับ เบื้องตัวไหมนะครับผม ยังไม่ห้อยถลอกเลยนะครับผมสวยๆมีครบมีเสาสายไฟ ชุดใหญ่เสา สายแจ็คนะครับกันกลิ้งนะครับครบหมดเลยนะครับผมตัวนี้เอาไป สองพันหกร้อย ร่วมทรง สองพันห้าร้อย รับเองนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม งามของรอบนี้ผมว่าสวยมากเนาะ อ่ะ ต่อไปไปเลยนะครับผมตู้ ที ดี หนึ่ง นะครับผม ที ดี หนึ่ง เนาะ ที ดี หนึ่ง นะครับสวยมากสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ราคาสูงนิดหน่อยนะครับผมนี่อ่ะไผรับได้ก็จัง ไผรับได้ก็จังเอานะครับเราไปได้เข้ากับพานก่อนไม่มีปัญหานะครับผม นะครับผมนี่ มันจะมีที่ดีหนึ่งอ่า อ่ามีหกใบนะครับผมอ่ะนี่ด้านหลังนะครับนี่ผมพาชมด้านหลังเนาะ นะครับผมมีอ่าสลักตัวนี้นะครับสีอย่างเดียวไม่มีเฟรมแขนนะแต่มีเฟรมแขนมันจะสวยเลยนะครับเป็นราคากว่านี้นะครับผมนี่ มีสลักทุกตัวนะครับทุกจุดเนาะ อ่าสเปคอนลบฝนนะครับครบนะครับผมสภาพสวย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งกันนะไปเลยนะครับ ราคาสูงนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าได้สภาพที่สวยเนาะ มันจะมีรุ่นอ่าติดอ่า ติดฟิลเตอร์นะครับผมกับอ่ารุ่นธรรมดาเนาะ เราก็ไปสามารถติดเองได้นะครับผมนี่ นะครับผม นะ อ่ะเอาเป็นแยกเป็นเป็นเป็นสองรุ่นนี้กันแล้วกันเนาะอ่ะรุ่นไม่มีฟิลเตอร์นะครับผม รุ่นไม่มีฟิลเตอร์ก็ อยู่ใบละอ่าหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใบละหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับขายเป็นคู่สวยนะครับสวย ผมรับประกันเลยว่าสวยนะครับผม สวยอยู่นะนะครับผม นี่นะครับผม สวยอยู่นะนะครับผม ขันดอกครั้งเดียวนะครับผมนี่หูน็อตครั้งเดียวไม่เคยย้ายเลยใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับผมโอ้โหสวยมาก อ่ะตัวมีอ่าฟิลเตอร์นะครับตัวมีฟิลเตอร์เนาะ ตัวมีฟิลเตอร์ก็สวยนะครับผมตัวมีฟิลเตอร์กับใบละอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะ สวยนะครับผมถ้าแพงเข้ากับพานก่อนนะครับผม เขาก็ดูดูก่อนนะครับผมเห็นเขาเจ้าขายในเพจใบละพันเก่านะครับโอ้ใบละพันเก้าห้าสิบบาท สุดยอดครับอ่ะ ไปรับได้ก็ยังเอาไปนะครับผมสิบสองนิ้วนะครับผม ตู้ ที ดี หนึ่งนะครับผม อันนี้ครับเป็นเทอร์โบนะครับสวยเหมือนกันนะครับผมได้มาหลอดนี้นะครับผมสวยเหมือนกันเลยนะครับผมเทอร์โบของอ่าลูกค้าเอามายกชุดให้ผมมีชุดนี้ชุดนี้แล้วก็มิกแล้วก็ดอกนะครับผม ยกชุดมานะครับผม อันนี้เป็นเทอร์โบของร้านเบ้าไก่คือกันนะครับผม สวยๆใช้งานได้ครั้งเดียวเลยไม่อัตราภูเขานะครับผมนั่นด้านในนะครับผมนั่น อัตราภูเขาเนาะสวยมากนะครับผมไม่อัดยี่สิบมิลขอบเล็กหูจับไม้ตะแกรงฉีกนะครับผมเทอร์โบ มีอยู่สองใบใบละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สวยมากนะครับผม ไปชมมาเนี่ยวันอาทิตย์กันผมก็น่าจะอยู่นะเพราะว่ายี่ห้ายี่หกนี้ผมบ่มีงานนะครับปกติแล้วมันเป็นมือดีนะผมก็คือบ่มีน้ำมู ผมอาจไปมีวันที่ยี่สิบสอง แปลกๆมู <laughs> นะครับผม อ่ะอันนี้แล็ก สิบ ยู นะครับลึกสิบเจ็ดนะครับผมสวยเหมือนกันนะครับผมสภาพรอบนี้เดี๋ยวของมาสวยๆเลยนะครับ น็อตด้านในครบบ่มีหมองแตกหมองหักนะครับผม แล็กในเป็นของ เอ็น พี อี บ่นะครับมันหลุดนะครับผมอ่ะ อันนี้ใบละ สองพันสามร้อย บาทนะครับผมร่วมทรงไปเลย สองพันสามร้อย บาทเนาะสวยนะครับซัมมือหนึ่ง ได้สวยทุกจุดเลยนะครับผม ซัมมือหนึ่งอ่ะ ระบบสายเดี๋ยวผมจีคัดแยกอยู่นะครับระบบสายเนาะ ระบบสายเดี๋ยว ถามวันอาทิตย์นะครับผมกำลังคัดแยกเนาะอ่ะ อันนี้มิกนะครับผมมิกโปรยูโรเทคนะครับผม เอฟ เจ็ด นะ ยู เอส บี นะครับผมสวยนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับผมเป็นผมคือผมคือบอกสวยทุกอันนะครับผมเพราะว่าของรอบนี้ ลูกค้าเขาเจ้าไม่ค่อยได้ใส่นะครับผมเอาไปตอนนี้เฮียนเขาเจ้าลงไปกรุงเทพนะครับผม นะครับผม ตัวนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมใช้งานได้ปกติสวยพร้อมกล่องเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสวยมากเลยมีทั้งหมดอยู่ เป็นช่องอ่า เปิดเพลงหรือว่าสเตอร์อยู่หกเจ็ดนะครับใส่ไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวพุ่นนะ สบายเลยนะครับผม พร้อมกล่องเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผม อ่ะอีกหนึ่งตัวนะครับผม ที่นำเสนอนะครับอีกหนึ่งตัว มิกนะครับ K Power นะครับผมสภาพใช้งานประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับผม กลับมาพร้อมชุดมื้อนี้แหละครับเนี่ยชุดตู้ชุดหยังนะครับผม อ่ะ อันนี้นะครับผมอ่าลูกค้าบอกว่า ซื้อออกจากร้านเมืองไทยนะครับผมเมืองไทยเลสหรือว่าร้านฮิปโปนะครับแท้แน่นอน Made in อินโดนีเซียนะครับผม Made in อินโดนีเซียนะครับผมไม่ใช่ของจีนนะครับผมของแท้เสียงดีนะครับผมเสียงดีเสียงหนาเอฟเฟกต์หวานนะครับผมบอกเลยราคาอันนี้เอาเอาความจริงเลยนะครับผมเอาความจริงให้ลูกค้าเลยเนาะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับผม หกพัน ทอนร้อยหนึ่งนะครับ อ่ะร้านฮิปโปนะครับผม เดี๋ยวมันนั่นนะครับผม ใช้งานน้อยนะครับผมพร้อมกล่องพร้อมที่ยังครบหมดเลยประกันน่าจะเหลือนะนี่ผมว่านะหาหกเดือนเองนะครับผม อ่ะผมปล่อยอยู่ที่นะครับผมเสียงหนาเอฟเฟกต์ รับประกันเลยว่าหวาน นะครับผม สไลด์เลื่อนๆนะครับผม ผมปล่อยอยู่ สี่พัน บาทนะครับผมอ่ะนะครับผม สี่พัน บาทนะครับผม ก็เหมือนกับได้ของมือหนึ่งครับประกันยังเหลือนะครับผมบอกเลยอยู่ที่ร้านฮิปโปนะครับผมใบคู่มือก็ให้ไปเลยนี่ มีปัญหายังเข้ากับส่งไปแต่ว่าผมลองแล้วนะครับผม นี่นะครับผม บางเด้อเขาเจ้าซื้อมา พฤศจิกาใช่ไหม ธันวา มกรา กุมภา มีนาเมษาสี่ห้าเดือน นะครับผมประมาณนี้หาหกเดือนโอ้ประกันเล้งเหลือนะครับผมอ่ะ สี่พัน บาทนะครับผม เสียงดีเลยนะครับไม่ใช่ของจีนนะครับผมเพราะว่าร้านอ่าฮิปโปเขาจะบรินำของจีนอยู่แล้วนะครับผมมีแต่ของแท้ทั้งนั้นนะครับผม สวยๆนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมอ่ะถือให้ผมเนี่ยเดี๋ยวไปลากปลั๊กไฟมาก่อน เดี๋ยวผมไปลากปลั๊กไฟมาก่อนนะครับ อ่ะ power นะครับผมของอีกหนึ่งตัวนะครับผม อ่าแล้วเปิดด้านในเบิ่งนะครับผม ของอ่า ผมอ่านถือว่านี่มอสมิวสิกบ่นะครับผมมอสมิวสิกซาวบ่ นะครับผมอ่านถือบ่บ่แน่ใจอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับผม เป็น power class เอ บี นะครับผม class เอ บี นะครับผม สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยนะครับผมสวยคือเก่าละผมนะครับคลิปนี้ ได้มาสวยจริงนะครับผมราคาก็สูงนะครับผมนี่ด้านในนะครับ ด้านในค่าติเตอร์อยู่หนึ่งสองสามสี่นะครับผม ข้างละสี่ตัวก็คือแปลว่า ข้างละสี่คู่แปดตัวข้างละแปดตัวนะครับผม ข้างละแปดตัวนะครับผม นิ่งนะครับใหม่ <coughs> ประกอบใหม่ๆเลยนะครับผม <coughs> ด้านหน้าประมาณนี้นะครับผม อ่ากำลังขับ กำลังขับนี่ เพราะว่ากำลังขับนี่อยู่ที่ ถ้าเปรียบเทียบเลยนะครับสิบแปดนิ้วข้างละดอกอะนะครับผมเอาแบบโอเวอร์นะครับสิบแปดนิ้วข้างละดอกไปเลยนะครับผม สิบห้า สิบสองก็สิว่าอยู่ข้างละสองถึงสามดอกบ่ครับประมาณนี้นะครับผม สิบห้า สิบสองนิ้วนะครับข้างละสองถึงสามดอกนะครับผมขับได้เลย นะครับผม สวยนะครับผมด้านหลังกับสเปคคอนนี่ยังครบเดี๋ยวผมสิหมุนในเบื้องนะครับนี่เปิดไฟเบื้องเนาะ ผมเปิดอยู่ สี่พันเก้า นะครับผมอ่ะ สี่พันเก้า เนาะ นะครับผม สี่พันเก้า นะครับผมลองพิจารณาดูนะครับผมแพงเข้ากับพานก่อนนะครับผม สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าสวยจริงนะนะครับผมบอก สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม ด้านหลังกะครบสเปคคอนสเปคคอน นี่ พวกพวกนี้นะครับผมสัญญาณเข้านะครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ แจ็คโฟนนะครับครบหมดอ่ะกดเป็น mono กดเป็นนี่ยังครบหมดนะครับผมเนาะ เปิดได้ สี่พันเก้าร้อย นะครับผมมา พิจารณาดูนะครับผม สี่พันเก้าร้อย เนาะ มาช่วงเป็นแหลมมาแล้วกันอ่ะ แหลมนะครับผมอ่ะเอาคอม สาม ซี ก่อนมีสองดอกพร้อมปากนะครับพร้อมปากเนาะผมขายพร้อมปากเลยนะมันมาพร้อมปากนะครับผมถอดออกจาก นี่แหละนะครับผมนี่ ดับเบิลยู อาร์ นะครับผม คอม สาม ซี ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับผมสวยมากเป็น ลูกฟุตบอลเลยนะครับผม พร้อมปากกาเก้าคูณเก้านะครับ <coughs> ปากเก้าคูณเก้าเนาะ นี่นะครับผม ปากเก้าคูณเก้านะครับผม อ่ะเอาตัวละ ตัวละสามร้อยไปนะครับพร้อมปากนะครับตัวละสามร้อยนะครับผมนี่อ่ะ ตัวละสามร้อยนะครับผมไม่ได้รวมส่งนะครับผมนี่ ดับเบิลยู อาร์ นะครับผม สามคอม สาม ซี นะครับผม นี่ ตัวละสามร้อยอ่ะตัวนี้พวกอ่ะ ขนาดแปดนะครับผมนาโนวาเนาะขนาดแปดนาโนวาเนาะ มีสองตัว นาโนวานะครับมีสองตัวรุ่นนี้นะครับ เอาดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมผมว่าเหมือนกัน ผมว่ามาดอกละสามร้อยห้าสิบบาทไปนะครับผมร่วมส่งไปเลย รับเองให้ดอกละสามร้อยนะครับผมอ่ะร่วมส่งไปเลยนะครับ อ่ะมูนี่คอมซีซีนะครับผม คอมซีซีนะครับผมเป็นปากหนานะครับเป็นปากรุ่นหนานะครับผมรุ่นหนากับรุ่นถือมันราคาคนละราคานะครับ ถ้ารุ่นบางแบบนี้นะครับผมนี่ นี่รุ่นบางแบบนี้ตัวละร้อยยี่สิบบาทนะครับผม นี่แบบนี้ตัวละร้อยยี่สิบบาทนะครับผมปากนะครับผม แปดคูณแปดนะครับตัวละร้อยยี่สิบบาทเองมูนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะตัวละสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบนะครับผมนี่ตะปากนะครับ ตะปากนี่ นี่ ตะปากนะครับผมคอมซีซีเดิมๆนะครับผมออกจากตู้เลยสวยๆเลย คอมซีซีมีทั้งหมดอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว นะครับผมเก้าตัว ตัวละหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมปากปากหนาทุกตัวนะครับผมปากหนาทุกตัวเลยตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ช่วงนี้ของราคาก็ขึ้นหลายนะครับผมช่วงนี้ อ่ะพิจารณาเบิ้งนะครับอาจารย์ทุกท่านพิจารณาดูเนาะนะครับผมอู้สิบเก้านาทีแล้วไปเอายาวๆเลยคิดฮอดกันนะครับผมบ่ได้ไล่โดน อันนี้ไม่นะครับผม สินค้ามือหนึ่งนะครับฮอตล็อกนะครับผม สินค้ามือหนึ่งฮอตร็อกฮอตร็อกนะครับผม ไม่สายเนาะมีอยู่สี่ตัว อ่ะ มีอยู่สี่ตัวเนาะเอาถือๆไปเลย นี่พร้อมอุปกรณ์ครบนะ เอาตัวละสองร้อยห้าสิบบาทร่วมส่งสองร้อยห้าสิบบาทร่วมส่ง สองร้อยระเบียงนะครับผม นี่สวยๆเลยนะครับผมหัวเหลี่ยมๆเลยนะครับผมตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร่วมส่งตัวละสองร้อยรับเองเนาะมีทั้งหมดอยู่สี่ตัว จัดเลยนะครับผม จัดเลยใช้งานได้ปกติสินค้ามือหนึ่งนะครับผมมือหนึ่งเลยนะครับผม เป็นเงาเลยคลิปนี้นะครับ ตัวนี้เป็น แหลมนะครับผมแหลมรุ่นหน่อยนะครับผม แหลมรุ่นหน่อยเนาะเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน อ่าคล้ายๆว่าแหลมพวกติดรถหรือว่าเอาไปใส่กลางแจ้งพวกตู้ อ่าเป็นปากแจ็คนะครับผมเป็นแหลมสินค้ามือหนึ่งนะครับผมนี่ เป็นปากแจ็คเนาะสินค้ามือหนึ่งเนาะ ขายได้ป่ะครับราคาเอา ตัวละ ร้อยเก้าสิบบาทนะครับเอาลองเบิ่งนะครับผมได้บ่ มีอยู่สองรุ่นนะครับมีรุ่นแบบนี้สามตัวกับรุ่นแบบแปรนี่สามตัว ยางละสามตัวนะครับผมนี่ ผมอ้อมนะครับผม ทอกันนะวัดร้อยห้าสิบวัตทอกันแหละนะครับผมอ่ะ อ่ะลองดูนะครับผมตัวละร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเอาลองเบิ่งนะครับผม ลองดูลองดูเอา เดี๋ยวท่านสร้างรายให้แล้วผมอาจจะส่งฟรีเลยก็ได้นะครับผม นะครับผมลองเบิ่งนะครับผม ลองดูลองดูเนาะเอาตีลังกาเลยนะครับผม อ่ะเอา อ่ะต่อไป เอา โอ้ดูดกันแม่เล็กลืมอ่ะ เบิ่งข้างล่างนะครับผม อ่ะตะเกียบนะครับผมตะเกียบตะเกียบเนาะตะเกียบนั่งร้านนะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผม ลูกค้าเปียวมาใส่บุญนี่นะครับผมไม่ไม้เลยผมได้ซื้อเอานะครับผม นี่ตะเกียบนะครับสินค้ามือหนึ่งนะตะเกียบมาตรฐานเท่าเนี่ยนั่งร้านมาตรฐานเท่านะครับผม อ่า มีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบแปดตัวนะครับผมเอาตัวละร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผม อันนี้นี่ ถ้าให้ส่งนี่ทำใจหน่อยนะครับผม มันยาวนะครับผมน่าจะค่าส่งแพงรับเองจะดีมากตัวละ ร้อยเก้าสิบห้าบาทเนาะ นี่ นี่ครับตัวหนึ่งที่ได้คูหนึ่งสี่นะครับผมตัวละ เก้าร้อยอ่ะร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผมมานะครับผมตะเกียบเนาะ นะครับผมอ่ะไปเบิ้งหลอกกัน เบิ้งหลอกเบิ้งหลอก อ่ะ หลอกมีสองตัว อ่ะรอกมีสองตัวนะครับผมรอก รอกหนึ่งตันนะครับผมรอกหนึ่งตันมีสองตัวนะครับผม หนาโซนอาจจะยาวสามเมตรนะครับผม สภาพตามนี้แหละนะครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมนี่เก่าเนี่ยนะครับผม เอาสองตัวพันหารับเองนะครับผมสองตัวพันห้ารับเองนะครับผม ค่าส่งขอตัวละร้อยนะครับผมนี่ สองตัวพันห้ารับเองนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมว่าผมก็ลองดึงมึงอยู่นะครับผม ดูนะนะครับผม อ่ามาเบิ่งประเด็นนะครับผมไฟผ้า นี่ผมใส่อีหลีบ่นะอันนี้คือโกดังผมเก็บของนะครับ ไฟผ้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้ เดี๋ยว นี่อันนี้นะผมใส่ไฟผ้ามือนั้นผมลงคลิปผมใส่ว่าจริงๆแล้วผมใส่ผมใช้อยู่เจ็ดตัวนะครับแต่ว่ามือนั้นผมไม่ไปที่หาห้องเนาะ ผมก็เลยเอาไปอ่านแค่นั่นแหละนะครับผม รถโอ้ยเอามาจ่อยังรถบางหานี่บ่ได้ใส่ ให้จุ่มนี่เถอะ ลูกน้องก็ได้ อ่ะนี่นะครับ อ่ะผมเสียเบิ้ง อ่ะอาจารย์ท่านไหนซื้อไปนะครับเป็นตัวเดียวกันปะนะครับผม อาจารย์ท่านไหนที่ซื้อของผมไปใช่ตัวเดียวกันไหมนะครับผมตอบผมมาเบิ้งเนี่ยนะครับผมอาจจะมีรางวัลให้ก็ได้ นะครับผม อาจจะมีรางวัลให้ก็ได้นะครับผมนี่ นี่ ตัวเดียวกันไหมครับที่ซื้อไปกับผมนะครับตัวนี้แหละนะครับที่ผมใช้งานนะครับผมบอกเลย อ่ะนี่นะครับผมที่ผมขายไปตัวละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ผมใส่อยู่นะครับผมจริงๆแล้วผมมีเวทีเจ็ดห้องผมก็ใส่อยู่เจ็ดโตนะครับมือนั้นผมลงไปที่หาห้องนะครับมันก็เลยได้ใส่อยู่หาโตนะครับผมเนาะ นะครับผม <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมพามาเบิ่ง <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาเบิ่ง นี่ตัวที่ผมขาย เดี๋ยวผมพามาเบิ่งตัวที่ผมขาย ใช่ตัวเดียวกันไหมนะครับผม อ่านี่นะครับผม นี่ตัวที่ผมขายเนาะนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าผมบอกว่าเอ้าถ่ายคลิปคืออีกตัวหนึ่งขายอีกตัวหนึ่งไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ ตัวเดียวกันเลยนะครับผมผมจะตัวไปเห็นอย่างนะครับผม ผมก็ใช้จริงๆผมจะเอามาขายผมว่าผ่านการผมใส่ผมเสียมาขายยังไงนะครับว่ามันผ่านบ่นะครับผมนี่ อ่ะตอบผมทีครับตัวเดียวกันหรือไม่นะครับผมผมมีผมมีน้ำมันแจกให้นะครับผม นะครับผมนี่ ตัวเดียวกันหรือไม่ตัวละเก้าร้อยห้าสิบบาทแสงแจ้งมากนะครับผมบอกเลยเล่นกับบอร์ดได้นะครับผม แดงช่องสองเล่นกับบอร์ดได้นะครับผมมูนี่ นะครับผม อ่ะเก็บไปไหนเด้อครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาเบิ่งไปที่นี่ บีมสองสามศูนย์นะครับผม บีมสองสามศูนย์นะครับผม อ่ะ นี่อยู่สองตัวนะครับผมตัวนี้ปกติใช้งานได้ปกติ อ่า เปิดแสงช่องได้เนาะสองสามบ่ผมไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวผมสิ ลองให้เบิ่งเล่น auto ได้ เล่น auto ได้นะครับผมผ่านบอร์ดได้นะครับผม ดี เอ็ม เอ็กซ์ ได้ นะครับผมตัวนี้ปกติเลยใช้ได้ปกติเลย นะครับผมอ่า ลากปลั๊กไฟมาให้ได้บ่ครับแป๊บหนึ่ง อ่าตัวนี้ปกติเลยนะครับผม <coughs> สินค้าสวยอยู่นะนะครับผมบ่มีบ่มีหม่องแตกนะครับนี่ ผมว่าสินค้าสวยอยู่นะ นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดไฟให้เบิ่งกันแล้วกันเนาะ ยี่สิบห้านาทีนะครับกับถ่ายคลิปโอ้โห เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผมคิดว่าอาจารย์ทุกท่านนะครับผม บ้างไหมครับ สวยนะครับผม อันนี้ผมเมื่อคืนผมตั้งเป็นรหัส อ่า ดี เอ็ม เอ็กซ์ ไว้มั้งนะครับเดี๋ยวผมสีร่องกดให้เบิ่งเปลี่ยนโหมด auto นะ นะครับผม กำลังโหลดเนาะ เมนูเข้าแล้วนะครับผม โอ้โหแสงสุดจัดมากเลย อ่าเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแต่ผู้ได้เห็นเนาะนี่ นะเห็นเนาะนะครับผม ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ กดง่ายเล่นง่ายนะครับผม เป็น auto นะครับผมนี่ auto นะครับโอ้ยต่ำมือข่อย หาเอ้ย นะครับผม ผ่านนี้เรียกได้นะครับผมนี่แสง แสงแห้งๆนะครับผมเมื่อคืนผมลอง แรงๆมากนะครับผม นี่ auto ได้นะครับ auto ได้ บีมสองสามศูนย์มีหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยว ก่อนนะครับ อ่ะตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผมสี่พันห้าร้อยบาทนะครับผม สี่พันห้าร้อยบาทนะครับผมสี่พันห้าร้อยบาทเนาะ อันนี้ เป็นอ่างานช่างนะครับผม อันนี้ไฟเข้าแบบนี้นะครับผม นี่ ไฟเข้าอยู่นะครับแบบนี้แต่ว่าไม่ทำงานนะครับผม อ่ะ ผมให้นะครับผม สี่พันห้าหนึ่งตัวแถมหนึ่งตัว ค่าส่งผมขอนะครับค่าส่ง ขออ่าตัวละสองร้อยนะครับผมเอาสี่เลยนะครับจะง่าย นะครับผม หรือว่าอาจารย์อาจารย์ว่าโอ้เอาตัวเดียวดูก็สี่พันห้าผมก็จัดให้ได้นะครับค่าส่งบวกอีกสองร้อยนะครับผมก็จัดให้ได้เลยแต่ว่าสี่พันห้านะครับผม เอาไปทั้งสองตัวคุ้มกว่านะครับผม ผมให้ไปเลยสี่พันห้าทั้งสองตัวตัวนี้เอาไปเช็คเองเอาเป็นอะไรก็ได้นะครับผมค่าส่งขอตัวละสองร้อยนะครับผมอ่านะครับโคตรคุ้มนะครับผมบอกเลย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับผมมา ประมาณนี้กับการโอ้เกือบเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับถ่ายคลิปคิดฮอดเดี๋ยวสายรอวันอาทิตย์นะครับสายรอวันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวจัดการให้มีแต่สายสภาพดีๆนะครับผมเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนสายนะครับ สายผมจะวัดแล้วก็เช็คนะครับใช้งานได้ไม่บ่แม่นว่าผมเสียมาถิ่มไว้เป็นกองเป็นกองแล้วก็ขายไปเลย สั้นๆก็เฮ็ดได้นะครับผมแต่ว่า อาจารย์ทุกท่านต้องไปเช็คเอาไปเฮ็ดเอานะครับผมจะขาดในหรือว่าจะต่อ ผมก็ไม่รู้เพราะผมขายเป็นกองเป็นกองไปแล้วนะครับผมแต่ว่านี่ผมจะเช็คให้ขายเป็นเศษนะครับผมอาจจะราคาแพงเนี่ยแต่ว่าใช้เอาไปแล้วใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกสำคัญนะครับผมอีกสำคัญพวกสเปคอนนี่สินะครับด้านหลังมันมักหลวมนะครับผม อ่าอันนี้พยายามกันเปลี่ยนนะครับผมแนะนำเพราะว่าอาจารย์บางท่านอาจารย์บางบางท่านเนาะ อ่านี่จังสีมันอากนะครับผมผมเห็นหลายคนแล้วมันอากนะครับนี่ ขนาดตัววัดผมเนี่ยนะครับผมก็ยังเปลี่ยนไปใส่ของเหรียญเลยนะครับผมจากมากกับมันเนาะ นี่ พอวัดไปแล้วบางทีติดติดดับดับนะครับผมนี่เปลี่ยนไปแล้วคือจบเลยนะครับผมนี่เปลี่ยนบ้างนะครับ บางทีมันสิอากกันมันสิใหม่แต่เป็นคอนทั้งในสิใหม่เลยนะครับผมท่านอาจารย์ได้สังเกตเนาะอันนี้คือเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้นะครับผม